โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ManueL นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอขอบคุณยอด sub ทั้ง หกพัน sub ด้วยนะครับ ที่ติดตามผมมาเนาะ ก็สถานีต่อไปนะครับ เป็น เจ็ดพัน sub เนาะ เราจะค่อยๆไปทีละขั้นนะครับ เราไม่ก้าวกระโดดนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมา หนึ่งหนึ่ง กับ Thorne คนนี้นะครับ ซึ่งเป็นคนในกิลด์ผมอีกแล้วนะครับ เป็น Thorne แข็งแกร่งเนาะ ซึ่ง เขาก็เป็นคู่แข่งเก่าผมนะครับ ก่อนเอ่อตอนนี้ผมติดเม็ดส้มอยู่เนาะ ผัดกันแซงกันไปแซงกันมานะครับ โอเคเราก็มาตกลงกันเหมือนเดิมนะครับ ว่าเราจะเอากี่ตัว ผมเสนอไปห้าตัวเนาะ โอเคเขาบอกได้นะ
Different target, different tricks.
เราก็
I've got something for everybody.
จะเอาเป็น flicker ไปนะครับ คลิปที่แล้วผมก็เอาเป็น flicker นะที่เจอเทลเม็ดส้มนะครับ คลิปนี้จะเป็นการเอา flicker มาเหมือนเดิมเนาะ โอ้เขาเอาพลังแฝงโลมาแล้วเนี่ย เฮ้ย spell นะครับ ไม่ใช่พลังแฝง ขออภัยครับ ซึ่งผมมองว่าต้นเกมเนี่ยเขาได้เปรียบเยอะเลยนะครับ เขาเอา spell โลมาเนี่ย ก็ผมแนะนำให้ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าอยากรู้การแก้ทางหรืออะไรเนี่ย แนะนำให้ดูจนจบเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กดแชร์ก็คอมเมนต์นะครับ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าผมตอบได้นะ อืม ผมเอาใส่สีฟ้าแล้วกัน ไอ้เคลียร์คีปก่อนนะครับ ต้นเกมเนี่ย โอ้เขาดักอยู่ในพุ่มนะ แต่ผมก็ไม่เล่นอยู่แล้วนะ คือเขามีพลัง อ่า ไม่ใช่พลังสิ พูดผิดตลอดเลย เขามี spell โลนะครับ ก็คือ spell ตีเร็วนั่นเองเนาะ เกมนี้ผมขึ้นเป็นรองเท้าเกราะน่าจะดีนะครับ
Keep it clean or it's time to take out the trash.
เราก็ฟาร์มไปก่อนเนาะ ต้นเกมยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ โอ้เขากดดันผมนะ ดูดิ กดดันคาป้อมเลยนะเนี่ย โหดเกิน ได้ฮิวอีกนะครับ ถ้าสังเกตเมื่อกี้เขาจะเอาเป็น อ่ารองเท้าตีไวมาเนาะ เนี่ยเขากด อ่า spell โลเนาะ ผมเห็นอยู่ มือเขาสีส้มๆนะครับ โอเค เราก็มาเคลียร์ creep เหมือนเดิมนะครับ เอ่อ เอ่อ spell โลน่าจะ cooldown อยู่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เพราะเขาเพิ่งใช้ไปเนาะ โอเค ผมได้คุมฮิวนะครับ ผมจะเก็บมาเลยเนาะ มาดีผมกล้าแลกนะ คือเขาไม่มี spell แล้วนะครับ แลกเลยมา แลกกัน สไลด์ อืม โอเค เกือบแตกเหมือนกันนะครับเมื่อกี้ คือที่ผมกล้าเล่นเนี่ย เขาไม่มี spell นะครับ คือ ก็การันตีได้ว่า เรายิงแลกได้นะครับ อืม เอ้ย ผมจะเปลี่ยนเป็น roam damage ดีกว่านะครับ คือล้างมัน ถ้าใช้ late game น่าจะคุ้มกว่าเนาะ ล้างเนี่ย
Keep it clean or it's
ก็ลองดูครับ รอดูของแก้เนาะ เราเปลี่ยนของได้ตลอดนะครับ ulti ไปเลย เคได้ไนท์เพจมาแล้วเนาะ ตอนนี้ผมกล้าเล่นแล้วนะ ผมมีฮิวอยู่นะ มีประกัน ประกันรองรับนะครับ โอเค เก็บเลยแล้วกัน ก็ถ้าจะแบบฆ่าเขาก็แนะนำผมแนะนำนะ เป็นม่วง ม่วงสองเหลืองหนึ่งนะครับ จะมีประสิทธิภาพเยอะอยู่เนาะ เนี่ยผมกล้าแลกเลยนะ ดูดิ โอ้ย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  flicker หนีก่อน แรงเกิน ทำไมเขาแรงกว่าวะ นี่ผมไม่แน่ใจนะ แรงจัดเลยอะอ่า ได้ฮิวนะครับ สไลด์เก็บฮิวเลย แล้วก็ยิงไปหนึ่งที สองที อันติ เอ้ย เกือบแตก เมื่อกี้แบบเหลือข้อนิ้วอะ ไม่ถึงข้อนิ้วด้วยซ้ำนะครับ ก็อด อดเลยนะครับ พลาดนะครับ เราจะเคลียร์คีปก่อนนะครับ โอเค เขาน่าจะขึ้นเป็นทารอนนะ ถ้าผมดูจากเมื่อกี้นะครับ ก็ถ้าใครดูไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับ มาดีผมกล้าแรกนะ คุณป๊าป้า อุ้ย โอ้โห มีอันตีด้วย โอ้โห ผมแตก ก็พลาดไปนะครับ เขามีอันตีอะ แบบผมอยู่ตรงเส้นตรงกลางเลยครับ ก็เลยแตกนะครับ โดนแรงสองเท่าเลยเนาะ อันตีทอนนี่ก็ถ้าใครโดนเส้นตรงกลางก็จะแรงเป็นสองเท่านะครับ ถ้าโดนข้างๆก็จะ อ่า เท่านึงเนาะ มา ยิงแรกเลยมา โอ้เขาแรงเขาแรง แล้วไม่น่าห้าวเลย โอเคเราก็ได้คิวอีกแล้วนะครับ เขาน่าจะออกเป็นคีย์เนาะ คือตอนนี้เขามีดูดเลือดนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจครับว่าจะไหวไหมเนาะตอนนี้ อืมเขาสไลด์แล้วนะครับ โหแรงจัดเลย อันติไป อันติทำไมเนี่ยเมื่อกี้ คีปตัวเดียวยังอันตินะครับเนี่ยผมเนี่ย ระแวงอะไรเนี่ย อยู่ในพุ่มแน่นอนนะครับ เราจะยึกยักก่อนเนาะ รอเขาออกมาก่อน อ่า โอเค สไลด์เก็บฮิวมา ได้เปรียบแล้วครับ ตอนนี้ ได้เปรียบแล้ว ยิงแรก หนึ่งสอง อื้อหือ ดูเลือดผมสิครับ แบบ จะตายก็ไม่ตายนะครับเนี่ย ถ้าเขายิงผมสวนอีกนัดก็แตกคู่เลยนะครับ คือ เมื่อกี้ผมได้ฮิวเนาะ ถ้าไม่มีฮิวผมก็ตายนะครับ ซึ่งคุณป๊อปป้านี่เชิงดีมากๆนะครับ สมแบบ สมกับเป็นแบบอดีตคู่แข่งผมนะครับ อันดับหนึ่ง อันดับสอง ก็ผมยังไม่เคยขึ้นอันดับหนึ่งนะครับ ทอนเนี่ย ก็มีเขาขั้นไว้ครับ ตอนนั้นยังไม่มีโหมด ซี โอ วี นะครับ คือแต้มมันบวกแค่หนึ่งบวกแค่สองเองนะครับ ก็ เอ่อ แซงเขาไม่ได้เนาะ ผมก็อยู่อันดับสองนะครับ เขาก็เป็นอันดับหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบเจ็บใจอยู่เนาะ แต้มมันตันนะครับ ทำอะไรไงเอ่อ ทำไงได้เนาะ แต่ช่างมันครับ เราก็ติดเม็ดส้มเหมือนกันเนาะ แต่ตอนนี้เขาคอเม็ดส้มอยู่นะครับ ผมก็ไม่ได้ติดแล้วเนาะ มาเก็บเม็ดอีกสองตัวนะครับ อุ้ย แรงจัดเลยป้าป้า เอ่อ ผมจะขึ้นเป็น อ่า ทางด้านโบเกสเปียนะครับ มาซี่ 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรงหืม โอ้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 ย เออ เมื่อกี้จะวิ่งไปยิงเขาเฉยเลย โดนอันตีสวนมานี่ ไม่ไหวนะครับ เคลียร์คลิปก่อนเนาะ โอเค อืม เมื่อกี้แบบ เมื่อกี้ก็ประมาทนะครับผมเนี่ย ดีนะครับที่ไม่ตาย โห ดูเลือดป้อมผมดิ น่ารักเกินเลือด ข้อเดียวนะไม่เห็นข้อเลยนะ <laughs> โอ้ยป้าป้าเขาเขามีฮิวอ่ะ ผมไม่สู้ดีกว่า เออเกือบตาย โอเคนะครับ ดีแล้วที่รอด โอเค ป้อมผมก็แตกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เจ็ดนาทีนะครับ ตอนนี้แบบฝั่งหนึ่งคิวได้สอง ฝั่งหนึ่งคิวได้หนึ่งนะครับ คือแบบตึงนะครับ ตึงจัดอะ คือพวกติดประเทศอย่างเงี้ยเขาก็มีเชิงของเขาอยู่แล้วเนาะ ก็แล้วแต่นะครับว่า แนวทางการเล่นจะเป็นยังไงครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ โอเค ผมก็อันติเคลียร์คลิปเลย โอเค ได้ชิลออฟลอแล้วนะครับ โหเขาโอนี้อาร์ม น่าจะขึ้นเป็นดาบแดงนะ ถ้าผม อ่า เดาไม่ผิดนะครับ โอนี้อาร์มก็ดีนะครับ คือ อ่า เขาเอาทางด้านของดูดเลือดออกนะครับ เขาจะเพิ่มเป็นพลังชีวิตเนาะ ก็ถือว่าอึดขึ้นนะครับ ถ้าออกโอนี้อาร์มเนาะ แต่แล้วผมก็ต้องเปลี่ยนเป็นโอนี้อาร์มมั่งนะครับ ดูท่า late game น่าจะยิงสู้เขาไม่ไหวเนาะ ออกทั้ง อ่า จิมเหลืองนะครับ ก็เป็นพลัง เอ้ย ไม่ใช่ โลมแทงนะครับ ไม่ใช่พลังแฝง โอ้ยสไลด์เก็บเลือด มายิงสู้ โอเค นี่ครับผมก็ใช้เหลี่ยมหน่อยนะครับ เราต้องคุมฮิวนะครับ คือใครคุมฮิวคือได้เปรียบนะครับ นี่ผมขายเป็น อ่า โบเคนออกเป็นโอมิอาร์มนะครับ ก็ออกจิมเหลืองมาด้วยเนาะ มาสิ ผมสู้นะอุ้ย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  flicker หนีก่อน โอ้โห เกือบแตก เขาก็เกือบแตกครับเมื่อกี้ มันมากอะ แลกกันแบบนัวนัว <laughs> อดีตอันดับหนึ่งอันดับสองแล้วก็แบบต้องสูสีกันหน่อยนะครับ โอเค ผมขายเป็น อ่า ผมขายสลิสติงนะครับ ก็ออกเป็นทารอนเนาะ จะออกตามเขาก่อนนะครับ ก็คือแบบของเขาเซตเขาเนี่ย ยิงแรงแถมยังถึกอีกนะครับ ผมก็จะออกตามเนาะ ไม่ผิดนะครับ ไม่ผิด ก๊อปปี้กันได้ <laughs> โอเคเขาได้ดาบแดงแล้ว ผมเดาไม่ผิดเลยนะครับ ผมจะไม่ขายชีวบร้อนนะครับ มันได้เกาะแล้วก็ลดความเร็วโจมตีแล้วเนาะ ถ้าแรกก็ไหวอยู่นะครับ อืม ขายจิมซะ ออกดาบแดงตาม <laughs> เราก็ต้องแบบมีอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า ก๊อปปี้หน่อย โอเคเขาเปิดตัวแล้ว อะไร ต่อให้มีเลือดเลย ผมยิงสู้เลย โอเค นี่นะครับก็เป็นข้อดีของชีวบร้อนนะครับ ลดความเร็วโจมตีแล้วก็เพิ่มเกาะเรานะครับ สี่ต่อหนึ่งแล้วทุกคน ถ้าผมได้อีกตัวก็คือ จี จี นะครับ รอเขาเกิดได้ไหมเนี่ย สไลด์ยิงเลยนะ <laughs> มาป้าป้าออกมา ป้าป้าออกมา เฮ้ยเขาหายไปไหนเนี่ยทุกคน โอเคออกมาแล้ว สไลด์ยิง ยิง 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 โอ้ยิงไม่เข้าแล้ว ถอยก่อน เกือบเกือบ โอ้ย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 ยอมแล้วจ้า ยอมแล้วจ้า สู้นะ สู้นะ เรียบร้อย เมื่อกี้ผมมีสไลด์นะครับ ก็ จี จี นะครับ จี จี ครับ ก็สนุกมากนะครับ เล่นกับคุณป๊อปป้าเนี่ย คู่แข่งเก่านะครับ หวานวานยังหวานเหมือนเดิม <laughs> สนุกมากครับ ก็โคตรจะตึงนะครับ เกมนี้ ผมตื่นเต้นมากนะครับ ที่ได้มาหนึ่งหนึ่งกับอดีตนะครับ อดีตคู่แข่งเก่าเนาะ ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับ กับการหนึ่งหนึ่งทอนเนาะ ก็ถ้าใครฝากและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ก็กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ